ไปดูข่าวที่น่ายินดีสำหรับนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับ
ค่ะ
หลายคนคุ้นชื่อเธอแล้วครับ คุณยายนะครับ คุณยายไฮขันจันทาครับเมื่อวานนี้สวมชุดครุยทีเดียวนะครับ เข้ารับพระราชทานรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับ พร้อมทั้งยังวอนให้คนไทยนั้นรักกันเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับ
นางไฮขันจันทาวัย 81 ปีนะคะ นักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะ เข้ารับพระราชทานปริญญารัฐศาสตร์ มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ซึ่งยายไฮก็ดีใจนะคะกับการต่อสู้บนความถูกต้องมาตลอด 32 ปีทำให้วันนี้นะคะถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว
ครับ
จึงอยากจะฝากถึงลูกหลานคนรุ่นใหม่ให้ใส่ใจการเรียน มีโอกาสต้องเรียนสูงๆค่ะ พร้อมวอนให้คนไทยนั้นรักกันเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
ครับมาดูการต่อสู้ของยายไฮกันสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านต่อสู้เพื่อสิทธิอันชอบธรรมในที่ดินทำกินของตัวเองนะครับที่ถูกน้ำท่วมมาจากการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยละห้าในจังหวัดอุบลราชธานีมันยาวนานกว่า
ค่ะ
32 ปีทีเดียวครับด้วยแนวทางสันติวิธีผ่านอุปสรรคมามากมายมาทำเนียบก็หลายรอบนะครับพร้อมเดินทางไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับคนจนจนกลายเป็นสัญลักษณ์การต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมในสังคมครับ